สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันหญิงชนิดาสุขการเพียรในรายการ OKMD Family วันนี้จะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำมันที่ใช้สำหรับทำอาหารกันค่ะ เวลาที่เราไปซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หลายท่านอาจจะเคยยืนงงอยู่หน้า shelf ที่วางขายน้ำมันพืช เหมือนกับหญิงอะค่ะ ก็ยืนงงอยู่เหมือนกัน แต่รู้ไหมคะว่าน้ำมันแต่ละประเภทเนี่ยมีความเหมาะสมในการทำอาหารที่แตกต่างกัน เรามาทำความรู้จักกับน้ำมันแต่ละประเภทกันดีกว่าค่ะ น้ำมันสำหรับทำอาหารเนี่ยแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆได้สองประเภทนะคะ ก็คือน้ำมันพืชแล้วก็น้ำมันจากไขมันสัตว์ น้ำมันจากไขมันสัตว์เนี่ยก็คือน้ำมันหมู ซึ่งจะมีกรดไขมันอิ่มตัวเป็นไขได้ง่ายเมื่ออากาศเย็น มีกลิ่นเหม็นหืนและก็ยังมีคอเลสเตอรอลอีกด้วยค่ะ การกินไขมันสัตว์มากไปเนี่ยอาจทำให้เกิดความเสี่ยงในการที่จะมีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ และเป็นปัจจัยที่เสี่ยงทำให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือดค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ยกเว้นน้ำมันมะพร้าวและน้ำมันปาล์มนะคะ จะมีกรดไขมันไม่อิ่มตัว ไม่ค่อยเป็นไข แต่จะมีปฏิกิริยากับความร้อนและออกซิเจนได้ง่าย แล้วก็จะมีกลิ่นหืนภายหลังจากที่เราทำอาหารเสร็จแล้วค่ะ ส่วนคุณสมบัติของน้ำมันนะคะ เราต้องดูที่องค์ประกอบของไขมัน แล้วก็ประโยชน์ที่มีต่อสุขภาพค่ะ ทุกท่านทราบไหมคะว่าไขมันเนี่ยเป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย ทำหน้าที่เป็นแหล่งพลังงานในร่างกายนะคะ ช่วยให้ความอบอุ่น แล้วก็เป็นส่วนประกอบในการผลิตฮอร์โมนบางชนิด รวมทั้งจำเป็นต่อการดูดซึมวิตามิน A D E และ K เพราะต้องใช้กรดไขมันในการละลาย แล้วก็ดูดซึมก่อนที่ร่างกายจะนำวิตามินเหล่านี้ไปใช้นะคะ ไขมันที่พบในน้ำมันพืชเนี่ยเราแบ่งออกได้เป็นสองชนิดค่ะ ก็คือไขมันอิ่มตัว ไขมันกลุ่มนี้เนี่ยควรรับประทานในปริมาณที่จำกัดนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายของเราเนี่ยสูงขึ้น เช่นน้ำมันปาล์มและน้ำมันมะพร้าวค่ะ ไขมันไม่อิ่มตัวค่ะ เราก็ยังแบ่งออกได้เป็นสองประเภท ก็คือไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว เป็นไขมันที่มีคุณสมบัติในการช่วยลดไขมันไม่ดี แล้วก็ช่วยเพิ่มกรดไขมันดีภายในร่างกาย เราพบได้ในน้ำมันมะกอก น้ำมันงา และน้ำมันรำข้าวค่ะ อีกชนิดหนึ่งก็คือไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน เป็นไขมันที่เราพบได้ในน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันดอกทานตะวัน และน้ำมันข้าวโพด ถ้าเรารับประทานในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ย ก็จะช่วยลดไขมันชนิดไม่ดีเนี่ยที่เป็นสาเหตุของโรคเรื้อรังได้นะคะ ไขมันทั้งสามประเภทนี้เป็นตัวการที่ช่วยเพิ่มอัตราเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจ ไตรกลีเซอไรด์ คอเลสเตอรอล แล้วก็ไขมันไม่ดีอย่าง แอล ดี แอล ด้วยค่ะ แล้วน้ำมันแต่ละประเภทเนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง เราไปดูกันต่อเลยค่ะ น้ำมันมะกอกค่ะ มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวมากที่สุด ช่วยลดคอเลสเตอรอล มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามิน เอ เบต้าแคโรทีน ที่จะช่วยให้ผิวหนังมีความยืดหยุ่น ลดรอยเหี่ยวย่นได้ แต่น้ำมันมะกอกเนี่ยมีจุดเกิดควันต่ำนะคะ ก็คือหมายถึงเกิดควันได้ง่าย จึงไม่เหมาะกับการปรุงอาหารที่ใช้ความร้อน เรานิยมมาทำเป็นน้ำสลัด แต่ก็จะมีราคาค่อนข้างแพงแล้วก็มีกลิ่นฉุนค่ะต่อไปเป็นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันเม็ดทานตะวัน น้ำมันข้าวโพด น้ำมันพวกนี้เนี่ยจะมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวในระดับปานกลาง ไม่เป็นไขเมื่ออยู่ในที่อุณหภูมิต่ำ แต่ถ้าผ่านความร้อนที่สูงมากเนี่ยจะเกิดอนุมูลอิสระได้ง่ายค่ะ จึงเหมาะกับการปรุงอาหารที่ใช้ความร้อนปานกลางค่ะ เช่นการผัด หรือว่าอาจจะเอามาทำเป็นน้ำสลัด หรือก็มาการีนค่ะ ต่อไปเป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ น้ำมันรำข้าวมีสารโอริซานอลซึ่งสารตัวนี้เนี่ยมีเฉพาะในรำข้าว สารตัวนี้เนี่ยจะช่วยต้านอนุมูลอิสระและป้องกันการเกิดออกซิเดชันได้สูง ไม่มีสารกันหืนค่ะ มีจุดก่อควันสูง เราสามารถนำมาทำอาหารที่ใช้ความร้อนได้โดยตรง อย่างเช่นผัดหรือทอด แต่เราก็ไม่ชวนทอดนานจนเกินไป หรือใช้ความร้อนในอุณหภูมิที่สูงนะคะ เพราะจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีค่ะ น้ำมันเมล็ดคำฝอยค่ะมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงที่สุดในบรรดาน้ำมันพืชที่เรานำมาใช้ทำอาหารเลยนะคะ และยังมีกรดไขมันที่จำเป็นสำหรับร่างกาย ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่นิยมของผู้ที่บริโภคอาหารมังสวิรัติและอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ น้ำมันปาล์มค่ะ มีกรดไขมันอิ่มตัวสูง เกิดกลิ่นหืนค่อนข้างยากค่ะ ทนความร้อนได้สูง แต่ไม่ทำให้เกิดสารก่อมะเร็งนะคะเพราะว่าไม่เกิดควันเมื่อโดนความร้อนสูง แต่ทำให้มีคอเลสเตอรอลสูงได้ค่ะ มีราคาถูกนะคะ เหมาะกับการที่จะนำมาใช้สำหรับการทอดที่ต้องใช้น้ำมันท่วมกระทะค่ะ อย่างเช่นทอดปลาทอดไก่ หรือว่าของทอดที่ต้องใช้น้ำมันเยอะๆค่ะ น้ำมันประเภทสุดท้ายค่ะ น้ำมันมะพร้าว มีกรดไขมันอิ่มตัวมาก เป็นไขได้ง่ายเมื่อมีอุณหภูมิต่ำนะคะ เราไม่ค่อยนิยมนำมาใช้ประกอบอาหารค่ะ เราใช้สำหรับการผลิตสบู่แล้วก็ทำมาการีนมากกว่าค่ะ เราได้รู้จักน้ำมันกันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเลือกใช้น้ำมันสำหรับทำอาหารกันดีกว่าค่ะ การใช้น้ำมันสำหรับทำอาหารเนี่ย เราจะต้องคำนึงถึงความร้อนเป็นหลักนะคะ เพราะนอกจากจะทำให้อาหารมีรสชาติที่เท่ากันแล้วเนี่ย ยังจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ อาหารประเภททอดค่ะ แบบที่เราต้องใช้น้ำมันท่วมกระทะเลยนะคะ เช่นทอดไก่ ทอดปลา ทอดกล้วยแขก ทอดปลาตั้งโก หรือว่าของทอดอื่นๆที่เราต้องใช้น้ำมันเยอะๆเนี่ยค่ะ ควรเลือกน้ำมันที่มีกรดไขมันอิ่มตัวสูง ทนความร้อนได้ ไม่เกิดควัน ไม่มีกลิ่นหืน ซึ่งจะทำให้อาหารเนี่ยกรอบนาน เราควรใช้น้ำมันปาล์มและน้ำมันหมูค่ะ แต่เราไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันถั่วเหลืองในการทอดอาหารทุกชนิดนะคะ เพราะว่ากรดไลโนอีลิกที่อยู่ในน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยจะทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระ และอาจจะทำให้เกิดสารพิษในน้ำมันได้ค่ะ อาหารประเภทผัดค่ะ อาหารประเภทผัดที่ใช้น้ำมันเพียงเล็กน้อยหรือขลุกขลิกนะคะ ใช้ความร้อนไม่สูงมาก ผัดโดยใช้เวลาไม่นาน เราจะใช้น้ำมันชนิดใดก็ได้ค่ะ เช่นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันทานตะวัน น้ำมันข้าวโพด น้ำมันรำข้าว และน้ำมันมะกอกค่ะ สำหรับอาหารประเภทสลัดเนี่ย การทำสลัดที่เราไม่ได้ผ่านกระบวนการความร้อนนะคะ ควรใช้น้ำมันที่เมื่ออยู่ในอุณหภูมิปกติแล้วเนี่ยไม่เป็นไข ไม่จับตัวเป็นก้อน เป็นน้ำมันที่มีไขมันไม่อิ่มตัวสูง เราควรเลือกใช้น้ำมันมะกอก น้ำมันถั่วเหลือง แล้วก็น้ำมันข้าวโพดค่ะ สำหรับวิธีการเลือกน้ำมันที่ดีนะคะ เราควรเลือกน้ำมันที่ปราศจากตะกอน มีสีเหลืองธรรมชาติ และไม่มีกลิ่นเหม็นหืนค่ะ เราไม่ควรใช้น้ำมันทอดซ้ำนะคะ หรือใช้น้ำมันปรุงอาหารที่เสื่อมคุณภาพแล้ว เพราะว่าจะส่งผลเสียต่อร่างกาย แล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งค่ะ เราควรเลือกซื้อน้ำมันสลับชนิดสลับยี่ห้อกันบ้างนะคะ เราไม่ควรใช้น้ำมันประเภทเดียวซ้ำกันตลอดไป เพื่อลดความเสี่ยงในการสะสมของสารเคมีค่ะ สำคัญที่สุดค่ะ เราไม่ควรบริโภคไขมันจากน้ำมันเกินกว่า ยี่สิบเจ็ด กรัม หรือว่า หก ช้อนชาต่อวันนะคะ ทีนี้เราก็รู้แล้วนะคะว่าน้ำมันเนี่ยไม่ได้ทำร้ายสุขภาพเราอย่างเดียว ยังมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ ขึ้นอยู่ที่เราบริโภคอย่างไร บริโภคพอเหมาะพอควรหรือไม่ หรือว่าเมื่อเราทอดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ควรนำขึ้นมาซับน้ำมันออกให้ได้มากที่สุดนะคะ และเพื่อความอร่อยของอาหารเนี่ยเราก็ควรเลือกใช้น้ำมันให้ถูกประเภทด้วยค่ะ สุดท้ายนี้เนี่ยฝากติดตามข้อมูลข่าวสารของ OKMD ผ่านช่องทางต่างๆ ได้แก่ Facebook Fanpage OKMD เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เค เอ็ม ดี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ไลน์ แอท โอ เค เอ็ม ดี ค่ะ ฝากติดตามรายการ OKMD Family ในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หญิงขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ